When the skies are falling, hear the heroes calling. Can't hold us down, can't hold us down.
เอ้ยไปไงวะ
Say the ones still crawling, hit me hard, I'm all in.
ก็ของมาอยู่ แกเทีย
Can't hold us down, can't hold us down. Can you hear them calling out, calling out, calling out? Calling out, calling out, heroes are calling.
ไม่น่าตายเลยถ้าไปกินตอนเที่ยงถ้าไปทำตอนเที่ยงให้อ้วนตุ๊บไปแล้วไงก็หนักตุ๊บเลย กินเก่งอ้วนตุ๊บเลย เจ๊งกินเก่งตายไก่ตายเลย ไก่มา
ฮะ
ดูดูกับใครมา
เดี๋ยว เห็นนี่ อยู่นี่อยู่นี่ก็ได้
เอามา
อยู่นี่
ยืนอยู่หลบก่อน
เฮ้ย
ระฆัง
ตั้งเลย
ตั้งที่เลย
ให้เห็นผมก่อนเห็นระฆังนะจะไปกดสีแดงนะ
เห็นระฆังด้วยนะ
15 16 17โอเค
เห็นระฆังด้วยนะ
เห็นผมเห็นระฆังเห็นไหม เห็นป่ะ
เห็นมันไม่เห็นเต็มตัวเห็นครึ่งตัวอะไรไหม
ถ่ายตามผมด้วย ถ่ายตามผมนะ
จ้องจ้อง
เห็นไหม ต้องดูนะ ถ้ามันขึ้นหน้าจอก็
ขึ้นหน้าจอแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตั้งไว้ไม่เป็นไร
จ้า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  ตั้งอยู่นี่เห็นคนอยู่เนี่ยเห็นทั้งคนทั้งระฆัง โอ้แม่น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 หนึ่งดอก อ๋อด่ากันแล้วเข็ดแค้นเพ่น เฮ้ยอีเพ่นเอาเรื่องแล้ว <laughs> แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เห็นเต็มตัวเลย อ๋อ ถ้าไม่เขียนพื้นที่กำจัดมูล
ถ่ายได้ถ่ายได้
ถ่ายให้เถอะนะมันมีนี่มาบัง มีอะไรมาบังก็ไม่รู้นี่ตัวหนังสือเนี่ย ถ่ายเลยเหรอ
ถ่ายได้ถ่ายได้ถ่ายไว้
อ๋อถ่ายไว้ก่อนถ่ายไว้ก่อนดูกันละครั้งดูคนดู ละครั้งละครั้ง โอ้แม่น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 มากแม่นมากแม่นมากแม่นมาก ละครั้งก็ไม่เห็นจะได้อันนี้มาถมทับอยู่ เออ
ถ่ายได้
ถ่ายอยู่ถ่ายตอนทำอะไรถ่ายอยู่ถ่ายอยู่เห็นละครั้งอยู่ อ่ะ
โอเค
ดูก่อน อันนั้นมารับทางปวดแขน